ค่ะ แตงโมพารวยขอกราบสวัสดีสายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 9 กรกฎาคม 2566 เนาะค่ะ ค่ะ แม่ครูหอมหวนก็ได้พาลูกศิษย์ลูกหาค่ะ มารำถวาย อยู่วัดป่าสาสนุบลวรารามเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้วันที่ 9 ค่ะ แม่ครูก็ได้ทำต้นผ้าป่าค่ะ ที่ FC สายบุญร่วมบุญมาค่ะ ค่ะ มาถวายอยู่วัดป่าสาสนุบลวรารามค่ะ เฮาก็จะมาติดตามค่ะ ว่าจะได้ยอดเท่าใดค่ะ หลังจากรำถวายเสร็จแล้ว แม่ครูก็สิได้นำต้นผ้าป่าไปถวายพระอาจารย์เพิ่น เฮาจั่งมาติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้เนาะค่ะ จะบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องแตงโมพารวยค่ะ
วันนี้จะกล่าวเล่านิทานบางบทเหมือนฟ้าดินกำหนดให้ชีวิตเป็นไป เล่าเป็นนิทานเป็นตำนานเอาไว้ หากฟ้าดินสลาย มีหญิงชายคู่กัน อันสิพรรณนาเรื่อง กล่าวถึงเมืองอยู่แสนยาว เป็นนิทานเรื่องเก่าเอามาเว้าดอกสู่ฟัง อนิจจังบ่เที่ยงมั่น สังขารคนบ่ตั้งเที่ยง อนิจจังบ่เที่ยงแท้ โลดแวเวิ้งแห่ทางกัน จอมราชันพระองค์นั้น ใจบ่ซื่อถือสัตย์ นางได้ภาวนาตายจนบ้านเมืองได้พังลง จมลงเมืองบาดาลนั้น จากที่จากที่กัน จังได้เอามากล่าว เป็นเรื่องราวเกิดขึ้นได้ฟังแล้ว ให้คำพร โอ้โห ละนา เป็นอุทาหรณ์ของเจ้านางเมืองหนึ่ง ได้ฟังแล้วสุดซึ้ง คือความรักปักใจ เกิดเป็นหญิงงาม ใครเห็นแล้วต้องใจ มีเจ้าชายเมืองใหญ่ หวังอยากได้ครอบครองด้วยกรรมบันดาลให้เป็นนิทานบางบทได้ฟังแล้วสลดหดหูหัวใจ นางมีรักเดียวมอบให้กับองค์ชายตราบฟ้าดินสลายจะไม่ไว้จากกัน สองพระองค์สัญญามันตราบชั่วกับชั่วกันสิบ่ปันให้หญิงอื่นจอมราชันสิฮักมันเจ้านางนั้นดอกผู้เดียว สิบ่โคดบ่เลี้ยวบ่ขอเกี่ยวกับหญิงใดสิสร้างเมืองเวียงวังเป็นคู่กันเสมอดาม ท่านมีมานมาต้องเฮ็ดให้คนทั้งสองบ้านเมืองได้ไว้วุ่นถ้าย้อนใจคนบ่แน่สัจจะนั้นบ่เที่ยงตรง หลงข้าล้มย้อนคำหล่อคำตะจุกสอบคอใจคนนั้นดอกแปรเปลี่ยนใจพระองค์บ่เที่ยงมันสัจจะนั้นก็บ่มี เป็นเพราะการครั้งนี้บ้านเมืองลมจมลงวังด้วยพลังอธิษฐานของเจ้านางผู้แสนซื่อ คันพระองค์ยังหลงมัวกามมาล้มที่ไว้วุ่นผู้ขาดใจเที่ยงมันฟ้าดินนั้น จงส่องดูโอ ละนอ โอ ละนา เพราะใครเป็นเหตุเกิดอาเพศในวัง เหมือนมีมนต์ขลังให้เมืองพังทลายคำอธิษฐานของพระนางก่อนสิ้นใจตราฟ้าดินสลายคนทำลายคือใครกัน บัดนี้ ยอมลาฉันลืมคำมันคำที่ว่าฮักกันสิบ่ปันให้หญิงอื่น พานางโอทนฝืนเมื่อเห็นภาพอยู่ข้างหน้าพระองค์ท่านดอกเปลี่ยนไป คือคนใจบ่แน่แปรเปลี่ยนดอกเวียนหมุนทำให้ใจสลายย้อนผู้ชายดอกคนนี้400 ปีพันเอาสิบ่ขอจำเอาคำเอาบ่มีค่า เมื่อหมดวาสนา ข้าพเจ้าเที่ยงมั่นบ้านเมืองนาพัน จงมาลาย โอ้โห ละนอ เมื่อการเวลาฟ้าดินกำหนดเหมือนถูกลงโทษแห่งจอมราชันมียินมากมายท่านทำได้ไงกันจบคำอธิษฐานพระนากันใจตาย โอละนอ โอ ละนอ
ค่ะผ่านไปนะคะนิทานบางบทนะคะเป็นบทเพลงที่แม่ครูแต่งขึ้นมานะคะ รอติดตามจักหน่อยเด้อค่ะเด้อมิวสิกเพลงนะคะค่ะ รอเป็นละครนะคะค่ะ อีกจักหน่อยบ่นานเกินรอค่ะบัดนี้เตรียมตัวแห่ต้นผ้าป่าสัญญาใจ ค่ะ
ครับสัญญาใจบ่ ครับต้นมะป้าครับต้นมะป้า มาเขามาแห่ผ้าป่ากันนะครับแห่เนี่ยใกล้ๆนะห้องบ่ต้องแห่อ้อมศาลามันกว้าง ครับมันกว้าง ครับ ครับที่นี่แห่ผ้าป่านะครับ
เรามีได้พบกันพระ บุญนำพาให้พบกันชาตินี้เวรกับเก่าไม่มีสิทธิ์หลีกหนีร้อยวันพันปีเราจึงได้เจอกันหรือว่าเป็นลิขิตสวรรค์ให้เราเจอกันบุญนั้นเคยสร้างมา
คนเรามี
เข้ามาได้ค่ะเข้ามาได้ มาแห่น้ำกันเอาได้บุญน้ำกันเด้อ
มาพอกัน คนรักเก่า
ที่ยังเฝ้ารอฝัน ถึงจากกันไกลอายคิดฮอดทุกวัน คิดถึงวันนั้นอายมางานผ้าป่า
คิดฮอดการดาคำสัญญา
จำคำมันเคยสัญญาผูกพันวันนั้นจำได้บ่ ชายเอ่ยชายหรือไอคิดบ่พอคำเว้าต่อกัน ปีก่อนนั้นหาฟ้าเจอกันคิดฮอดวันเฮาสุขอยู่ห่มให้คอยอาย
บุญอ้ายมีได้ขึ้นมาพ่อนา บุญนำพาอ้าย มาพอกัน คงจะเป็นลิขิตสวรรค์ ถึงอ้ายอยู่ไกลถึงเวลาพอกัน คิดถึงวันนั้นอ้ายมางาน
ร่วมบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ
สัญญาวาจา โอ้เวลา พาป้าบ้าน
พบพ้อกับไอ้นิดสาธิตจันทร์วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 นะคะเด้อ ที่วัดป่าสาสนุบลวราราม ผู้ใดอยากร่วมบุญนำก็ได้นะคะ
อ้ายกลับมา
ตามสัญญาเคยเอา อย่าเศร้าไปเลยนะน้อง หัวใจมาร้องคิดพ้อน้องแทนเก่า
อ้ายก็มาพอกัน มาอ้าย
มื้อนี้เอฟซีนะคะ หลายจังหวัดมาร่วมกัน อารมณ์อ้ายหวาน ผ้าป่าปีนั้นอ้ายเคยให้สัญญา ปีนี้อ้ายคืนกลับมา ยังจำสัญญาผ้าป่า ไม่ลืมวันนั้นหอมแก้มกัน
อารมณ์ผู้สาว เสียงน้องวอนเว้า ว่าจะลืมสัญญา ปีนี้อ้ายคืนกลับมา ว่าจังใดเจ้าสิพร้อมบ่ลา มีวันพามาสัญญา
เออ เอามันมาเด้อ มื้อนี้อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเด้อค่ะเด้อ สำหรับเอฟซีบ่ได้มานะคะ จำคำมั่นเคยสัญญาผูกพัน วันนั้นจำได้บ่ อ้ายเอ่ยอ้ายหรืออ้ายคิดบ่พ้อคำเว้าต่อกัน ปีก่อนนั้นพาป้าเจอกันคิดฮอดวันเฮาสุขอยู่ผมให้คอยอาย
บุญอ้ายดีใจขึ้นมาพ้อ บุญนำพาอ้ายขึ้นมาพ้อกัน คงจะเป็นลิขิตสวรรค์ ถึงอ้ายอยู่ไกลถึงเวลาพ้อกัน คิดถึงวันนั้น
มื้อนี้ป๋าหำก็มาเด้อ ป๋าหำเนาะ
สัญญาว่าจะ
เออ ใส่ผ้ามา ค่ะ ร่วมบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ เอาอธิษฐานจิตเด้อค่ะเด้อ ให้ได้สู่ผู้สู่คน
รออ้ายผู้เดียว
ค่ะ มาลำถวายจังได๋ก็ได้ค่ะ ค่ะ เป็นบ่ จากโคราชเนาะค่ะ และกรุงเทพฯ ชุมแพนะคะ ค่ะ นครพนม หลายจังหวัดนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เออ
แล้วเด้ออ้ายก็มาพ้อเจ้า
หาบัดนี้
มาเห็นอ้ายเห็นฮอดเจ้า คำผู้สาวคิดฮอดแฮง
ดีเลย เตรียมตัว เอาต้นเงินไปวางก่อนก็ได้ <laughs> เปิดตัวเลย
บุญเรามีได้พบกันชาติ บุญนำพาให้พบกันชาตินี้เวร
ก็เป็นภาพบรรยากาศแม่ครู่เนาะค่ะวัดโปรยทานค่ะ
ปีนี้ร้อยวันพันปีเราจึงได้เจอกัน
ค่ะสาธุสาธุค่ะอนุโมทนาสาธุบุญสำหรับโปรยทานที่
ถือว่าเป็น สวรรค์
FC ร่วมบุญมาเนาะค่ะ
ให้เราเจอกันบุญนั้นเคยทำ
บรรยากาศค่ะอยู่วัด
บุญเรามีเขาจึงได้พ่อมา
สาสนุบลวรามเนาะค่ะ
บุญนำพาเกิดได้มาพ่อกัน คนรักไก่ที่ยังเฝ้ารอฝัน
ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะที่มาร่วมบุญกับทีมงานกับแม่ครูหอมหวนเนาะค่ะ
ถึงจากกันไกลอ้ายคิดฮอดทุกวัน คิดถึงวันนั้นอ้ายเมื่องานผาป่าคิดฮอดการดาคำสัญญา
ค่ะทางช่องกับเสนอค่ะเป็นแค่แนวทางค่ะ
จำคำมันเคยสัญญาผูกพันวันนั้นจำได้บ่ ไอ้เอ่ยไอ้หรือไอ้คิดบ่พอคำเมาต่อกัน
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ค่ะ
ที่ก่อนนั้นหาป้าคุยกันคิดฮอดวัน
เออปล่อยท่านมาสองหาบเลย
ค่ะ
เขา
ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนาะค่ะ
ให้เคย
ที่ร่วมโปรยทานมากับแม่ครูค่ะ
บุญอ้ายที่ได้ขึ้นมาพ่อ
ใจเย็นใจเย็นว่าท่านเหมือน
บุญนำพาอ้ายขึ้นมาพ่อกัน
เอาบ้าสอบปุ๋ยหนึ่ง ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
คงจะเป็นลิขิตสวรรค์
FC ที่เฮ็ดโปรยท่านมานะคะให้ได้บุญได้กุศลนำกัน
ถึงอ้ายอยู่ไกลถึงเวลาพอกันคิดถึงวันนั้นอ้ายเมื่องานผ่าป่าเคยให้สัญญา
เดี๋ยว มาบัดนี้มาให้มันได้ทั่วถึง
วาจา เคยได้ลาพาป้าบ้านเขาอ้ายก็ได้มือคืน นางเอ๋ยนางอยากสิคิดถึง รออ้ายอยู่เดียว รอได้เดียวหาป่าคนจนมืออ้ายกลับมาตามสัญญาเคยไว้ อย่าเศร้า เลยนะน้องหัวใจมันร้อนคิดฮอดน้องแฟนเก่า แล้วเด้ออ้ายจะมาพอเจ้า
สนุกสนาน
ฉันมาเห็นอ้ายยังคิดฮอด
ผู้ละคนได้หลายแล้วจะลูกบ่ได้
ผู้สาวคิดฮอดเจ้าแห้ง
อารมณ์ไอ้หวานข้าป่าปีนั้นไอ้เคยให้สัญญา
วันที่ 15นะคะวัดป่าบ้านเมื่อเด้อวันที่15นะคะ
ปีนี้ไอ้คืนกลับมาจะจำสัญญาพา ไม่ลืมวันนั้นหอมแก้มกัน
อารมณ์ผู้สาวเสียงน้องวอนเว้าว่าอย่าลืมสัญญา
ว่าอย่าลืมสัญญา
ปีนี้อ้าย
ให้คืน
กลับมา ว่าจังไดเจ้าจึงพร้อมรอลาเมื่อวันอาปา
ว่าจังไดเจ้า วันผาป่า
สัญญาเฮา
จำคำมันเคยสัญญาผูกพัน วันนั้นจำได้บ่ อ้ายเอ้ยอ้ายหรืออ้ายคิดบ่พ้อ
เขาเอา
ต่อกัน ที่ก่อนนั้น พาป้าเจอกันคิดฮอดวันเฮา
บัดนี้ไปร่วมถวาย
ไป
ค่ะเนาะ
บุญอ้ายมีได้ขึ้นมาพ้อหน้า บุญนำพาอ้ายขึ้นมาพ้อกัน คงจะเป็นลิขิตสวรรค์ ถึงอ้ายอยู่ไกลถึงเวลาพอกัน
ค่ะผ้าป่าสัญญาใจ เอาพ่อกับไอ้นี่สาธิตท่องจันทร์วันที่ 19 กรกฎาคมนี่เลย
ให้สัญญา
ค่ะเด้อ เอานั่งละ นั่งล่ำบ้านร่วมกับไทยรวมมายิง
โอ้เดรา
ป้าป้าบ้านเฮาไอ้บ่ได้ลืม
ป้าบ้านเฮา อ้ายบ่ได้ลืมคุณ
มานั่งมาล่ำมาถ่ายรูปแล้วกันเนาะ
หากแต่นางอยากคิดที่อุ่น
ถ่ายได้เมื่อเด้อค่ะถ่ายแล้วกัน
รออ้ายผู้เดียว บ่ได้เที่ยว
เดียว
ป้าคนจนมือนี้อ้ายกลับมาตามสัญญาที่ให้ไว้ อย่าเศร้าไปเลยนะน้องหัวใจมันร้อนคิดฮอดน้องแสนเศร้า บุญแล้วเด้ออ้ายได้มาพ้อเจ้า คันมาเห็นอ้ายยังคิดฮอดเจ้า ทุกค่ำทุกเช้าคิดฮอดเจ้าแฮง
บรรยากาศคุณพ่อคุณแม่เข้ามาร่วมงานอยู่วัดสาสนุบุญวรารามเนาะค่ะ
ไม่ยังเกียด เอาไม่เอานามาเอานามาเย้าดากไป สำหรับผู้ใดอยากเห็นหน้าจอไปเบิ่งในจอแบบนี้